โอเค สวัสดีค่ะครูผึ้ง Mandala Tuning Coach ค่ะ วันนี้เรามาพบกันวันอาทิตย์ตอนเย็น 6 โมงเย็นค่ะ มาค่ะทุกคนมาแล้ว <laughs> มาค่ะ กับวันนี้ในหัวข้อในความซับซ้อนมองให้ลึกมีทางไปนะคะ วันนี้ครูผึ้งสอน mandala Talk สุดฟินค่ะ เราเพิ่งปิดคลาสกันไป แล้วครูผึ้งก็ลืมถ่ายภาพ <laughs> ในความประทับใจของทุกคนค่ะ ลืมจริงๆค่ะ มาค่ะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ออกไปค่ะ มาค่ะ ในหัวข้อในความซับซ้อนมองให้ลึกมีทางไป เราจะมักครูเพิ่งไปก่อนเลยนะ <laughs> ในความซับซ้อนมีทางไปเสมอค่ะ อย่างขดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่างได้ที่มันพันกันลึกซับซ้อนซ่อนเงื่อนกันไป เราก็จะรู้สึกว่ามันยาก พอเราใช้คำว่ายากปุ๊บ เราก็จะไม่ได้ลงไปดูเขาให้ลึกลงไปว่าจริงๆแล้วมันทำแบบไหน เราก็รู้สึกว่ามันเป็นความซับซ้อน แล้วเราก็ไม่หาวิธีการ เราก็รู้สึกว่ามันคงไม่มีทางไป แต่จริงๆแล้วอะค่ะ อันนี้ครูเพิ่งวาดนานแล้วนะ อย่างภาพอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็นว่ามันจะมีการซ้อนไปซ้อนมาซ้อนไปซ้อนมา แต่จริงๆแล้วมันมีวิธีการทำ จริงๆแล้วมันมีวิธีการทำทั้งหมดเลยค่ะ มันเป็นภาพเคลติกที่มันมีทางไป จะบอกว่าในความซับซ้อนต่างๆเหล่านี้ค่ะ เราจะเห็นว่ามันมีทางไปเสมอ เพียงแต่เราอะค่ะ ลงมาเรียนรู้มันอย่างแท้จริง ลงมาเรียนรู้แล้วยอมรับตัวเองก่อนว่า เราจะศึกษาสิ่งนี้ แล้วลงมาดูวิธีการ เราจะเห็นวิธีการและทางไปของมันอย่างแท้จริงค่ะว่ามันทำได้ง่ายๆ บางครั้งมันแค่หลอกตาเราเพียงเล็กน้อยค่ะ และก็จักรวาลก็จะ ทดสอบเราแหละว่าเอาจริงหรือเปล่า เธอจะเอาจริงไหม เพราะฉะนั้น พอเราขี้ได้ออกมา อะไรที่มันเป็นซับซ้อนซ่อนเงื่อน พอเราเอาเข้าจริงๆ ค่อยๆแกะมันไปทีละนิดทีละหน่อยอะค่ะ เราจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องและยาวนานและเป็นเรื่องเดียวกัน ไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อน มีแต่เราที่ซ่อนมันไว้ค่ะ มีเพียงเท่านั้นเองค่ะ เมื่อไหร่ที่ยอมและตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์กับตัวเองและตรงไปตรงมา เราจะเห็นทางออกและทางไปเสมอ อย่างที่บอกภาพเนี้ย อย่างที่บอกภาพเนี้ยพอเรียนรู้วิธีการอันนี้นะเป็นภาพนี้นะ ภาพนี้นะคะจะเห็นว่ามันซ้อนไปซ้อนมาถูกไหม ซ้อนไปซ้อนมาแล้วถามว่าถ้าไม่รู้วิธีการนะคะ ลองแกะเองจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้ครูเพิ่งมีนะหงุดหงิด มีหงุดหงิดเดี๋ยวนะหาภาพก่อนมีหงุดหงิดนะคะเอ๊ะมันทำยังไงวะ เดี๋ยวนะคะ หาภาพค่ะ <laughs> มันมีความหงุดหงิดว่าเฮ้ยมันทำยังไงพอหงุดหงิดปุ๊บเราก็ไม่อยากจะทำมันต่อแต่ถ้าเรายอมรับว่าหงุดหงิด แล้วเราไม่ยอมแพ้จริงๆอ่ะเราจะเห็นว่าอ่ะลงมาเรียนรู้กับมันใหม่ ลงมาเรียนรู้กับมันใหม่แล้วเราจะมีทางออกและมีทางไปจริงๆอยู่แค่นั้นค่ะ แต่ถ้าเราดื้อเรายังใช้อารมณ์ เราจะไม่เห็นสิ่งนี้เลยว่ามันมีทางออกไปจริงๆหรือเปล่า กำลังหาภาพให้อยู่ว่ามันมีอีกหลายๆภาพเลยค่ะที่เราเห็นในความซับซ้อนและซ่อนเงื่อน อย่างภาพนี้ ภาพนี้ มันเห็นว่ามันเป็นอ่างนะอ่างเนาะมันก็คือภาพลวงตา เห็นไหม มันคือภาพลวงตานะคะ กับสิ่งที่เราเห็นจริงแล้วอ่ะมันมีแค่ขาวกับดำมันมิดเข้าช่องเองค่ะมันเป็นแค่ช่องเองแต่เราก็ให้มันหลอกเราค่ะ <laughs> เรายินยอมให้เขาหลอกเราค่ะเห็นไหมว่าภาพอะค่ะมันหลอกเรา มันเหมือนกันค่ะกับปมต่างๆนานาค่ะมันก็หลอกเราให้เราเข้าใจหลงเข้าใจผิดไปเช่นนั้นเองมันไม่มีอะไรเลย เห็นอันนี้ไหมคะมันจะมีมิติในการเคลื่อนหมุน มันไม่ได้ซับซ้อนแต่มันหลอกตา <laughs> มันหลอกตาเราว่าอ๋อมันคงยากเนอะ พอเราใช้คำนี้ปุ๊บอะค่ะลองสังเกตตัวเองเวลาเราขึ้นด้วยความว่าเฮ้ยมันยาก เราคงไม่ใช่หรอกเราคงทำไม่ได้หรอกพอแค่นั้นละค่ะเราจะไม่ไปหาวิธีการไปของมัน แล้วเราก็จะไม่ยอมรับมันค่ะ ครูเพิ่งชอบนะภาพพวกนี้แต่ตอนทำปวดหัวมากครูเพิ่งเคยพูดอยู่แต่จะบอกว่าพอในที่สุดแล้วอะค่ะ เห็นความซับซ้อนของมันใช่ไหมคะเห็นการทับซ้อนเห็นความซับซ้อน แต่เสร็จแล้วมันก็มีวิธีการทำซึ่งง่ายมากค่ะจะบอกว่าวิธีการทำมันง่ายมาก ในชีวิตเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกันภาพเหล่านี้ค่ะครูเพิ่งจะบอกว่ามันสะท้อนออกมาจากตัวเราทั้งหมดเลยว่าในความซับซ้อนต่างๆในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะมันเกิดมาจากมุมมองของเราที่เรา ไปบอกว่ามันยากมันซับซ้อน จริงๆแล้ว เราไม่ได้ลงไปดูมันอย่างแท้จริง เหมือนที่เขาบอกว่าไปหาเหตุของมัน เหมือนกับทุกสรรพสิ่งมันเกิดมาจากเหตุ ผลมันจึงออกมาแบบนี้ นี่คือภาพสุดท้ายของผลถูกไหม อันนี้มันคือภาพของผลลัพธ์แล้ว มันเป็นภาพสุดท้ายแล้ว เหตุมันเกิดมาจากอะไร มันเกิดมาจากการลากวงกลม <laughs> เหตุมันเกิดมาจากการลากวงกลมไปมาเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ให้แสง ให้สี ให้สีดำ ให้แสงเงา แค่นั้นเองค่ะ มันถึงได้เกิดออกมาเป็นความซับซ้อน เห็นเหตุไหมคะ เหตุมีแค่ลากวงกลม กับการให้สี พอลองไปพิจารณาดูมันไม่มีอะไรจริงๆนะ เพราะฉะนั้นมันเกิดจากการยอมรับ ตั้งใจ น้อมรับตรงไปตรงมากับตัวเอง แล้วเราจะเห็นวิธีการแก้ไข พอเราเห็นเหตุอะค่ะ เราจะลงไปศึกษามันอย่างแท้จริง เหมือนที่เขาบอกว่าเรียนรู้ให้ถ่องแท้ พอเรียนรู้ให้ถ่องแท้ปุ๊บ เราจะเห็น เหตุปัจจัย จุดกำเนิด ต้นกำเนิดของสิ่งนั้นๆ แล้วมันก็จะค่อยๆแท็ก ค่อยๆปรากฏขึ้น ทีละเรื่อง ทีละเรื่อง มันเหมือน step มันจะเป็น step ไปเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะพันมันให้ซับซ้อนแค่ไหน เคยเห็นไหมว่า เวลาเราพันเนี่ย อย่างเช่นเอาสายฟังเนี่ยนะ เราพันมันซะยุ่งเหยิงอะค่ะ ถ้าเราพันมันสักยุ่งเหยิง เราก็จะเห็นว่ามันเป็นความยุ่งเหยิง เราก็ไม่อยากจะแกะมัน แต่จริงๆแล้วค่ะ ถ้าเราค่อยๆเอาออกมา มันก็จะกลายเป็นเส้นเดียวกัน ในที่สุดมันก็คลี่ออกมาได้ เป็นเส้นเดียวกัน มันก็เป็นแค่นี้เอง ในที่สุด แต่ปมปัญหาในชีวิตเราอะค่ะ เรามักจะไม่ค่อยอยากจะแก้ไขมัน เพราะรู้สึกมันยุ่งเหยิง มันซับซ้อน มันเป็นความรู้สึก เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ มันคือความรู้สึก ทุกอย่างมันคือภาพลวงตาที่หลอกเราอยู่ มันเป็นมายาหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันยาก มันให้ความรู้สึกแบบนั้น เหมือนภาพนี้ก็เป็นภาพเคลติกเหมือนกัน เห็นภาพเคลติกพวกนี้ที่มันสอดประสานกันไปมา เราก็จะรู้สึกว่ามันยากจริงมันก็ไม่ได้ยาก แต่เราบอกเราให้ภาษาไปก่อนแล้ว ด้วยการที่เราให้ภาษาค่ะ พอเราให้ภาษาว่ามันยาก มันก็ยากทันทีเลยค่ะ มันไม่ได้มีอะไรอยู่ตรงนี้เลย มันเป็นความรู้สึกล้วนๆ ที่เรามองมันออกไปว่ามันเป็นแบบไหน ไม่มีสิ่งใดยาก มันมีแต่เราที่บอก มีแต่เราค่ะ ที่เราไม่ลงไป เรียกว่าอะไรอะ ไม่ยินยอมพร้อมใจดีกว่า ไม่ยินยอมพร้อมใจที่จะลงไปดูมันอย่างแท้จริง มันก็เลยอยู่กับภาษาว่ายาก เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ทุกผล ที่เกิดขึ้นย่อมเกิดแต่เหตุ ย่อมเกิดแต่เหตุ เมื่อเราเจอเหตุ แล้วเราลงไปยอมรับมันอย่างแท้จริง เราก็จะแก้ได้ทุกปม เพียงแต่เราจะยอม บางครั้งการยินยอมมันก็เจ็บปวดเนาะ <laughs> บางครั้งการยินยอมมันก็เจ็บปวดที่เราจะยอมรับมัน แต่ถ้ายิ่งหลบ ยิ่งหลบยิ่งซ่อนมันก็ยิ่งหยั่งลึกแล้วก็สร้างปัญหาสร้างสิ่งต่างๆตามมาเรื่อยๆจากเหตุนั้นเคยเห็นไหมว่าเหตุมันก็จะเกิดขึ้น generate ให้มันเป็นไปในหลายๆเรื่อง มันก็จะ generate ของมันไปเรื่อยๆมันก็จะแตก จากเรื่องนึงจากเหตุเรื่องนึงแตกไปแตกออกไป แตกออกไปกลายเป็นมากมายมหาศาลเหตุอาจจะเกิดแค่เพียงจุดเดียวจุดเริ่มต้นจุดเดียวแต่เรากลับไม่ยอมแก้ปมนั้นมันก็เลยพัวพันแล้วพันหลักกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้กลับมายอมรับค่ะ กลับมายอมรับก่อนอันดับแรกเลยตรงไปตรงมากับตัวเองนั่นคือข้อแรกเลยนะ ยอมรับ ยอมรับจริงๆนะ ไม่หาเหตุผล ไม่ต้องหาเหตุผลใดๆเพื่อจะมาหักล้างว่ามันไม่ใช่ แต่แค่เพียงยอมรับค่ะ ยอมรับไม่ได้ยอมแพ้แค่ยอมรับมันก่อน พอยอมรับขั้นแรกแล้วอะค่ะ ลงไปดูเหตุ ด้วยความกล้าหาญค่ะ ทุกๆลายเส้นที่ของครูผึ้งที่สอน ที่ให้ลงมือทำส่วนใหญ่ลงปากกาเลย พอลงปากกาปุ๊บ เราต้องใช้ความกล้ามากเลยนะ ถ้าหากว่าลายเส้นมันผิด แล้วยังไง เราจะดิ้นเราจะทิ้งเราจะทำยังไงกับมัน เพราะนั้นเมื่อยอมแล้วที่จะเผชิญหน้าใช้ความกล้าหาญค่ะเหมือนกับการลากลายเส้นการลากลายเส้นที่เราใช้ปากกาแล้วลากลงไปเลยด้วยปากกาค่ะไม่ใช่ด้วยดินสอลบไม่ได้ ลบไม่ได้แล้วลบไม่ได้ทำไง ก็ลากค่ะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น เหตุจากการลากของเรา เรายอมรับ ยอมรับกล้าหาญในการลงไปเผชิญหน้ากับมัน แล้ว น้อมรับ ด้วยความเต็มใจ ที่เราจะลงไปแก้ปัญหานั้นจริงๆเพราะนั้นไปให้ถึงจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นของมันด้วยใจที่น้อมรับ ยอม เพื่อคลายปมนี้ค่ะเราเท่านั้นที่จะเห็นทางออกถ้าเราไม่ยอมรับตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ตรงไปตรงมากับตัวเองตั้งแต่เริ่มต้น มันแก้ปมนั้นไม่ออก มันแก้ปมนั้นไม่ออกเพราะฉะนั้นอันนี้คือผลจากการที่ครูผึ้งวาดมันดาร่าซึ่งครูผึ้งตั้งใจว่าจะวาดมันดาร่าเป็นสมุดภาพโดยการใช้เคลติก ยังวาดแล้วยังอยู่กับตัวเองยังไม่ได้เลยค่ะวาดแล้วมันต้องยอมรับจริงๆเพราะมันจะเป็นการพันไปพันมา เพราะฉะนั้นต้องลงไปดูต้นตอแห่งสิ่งนี้ ลงไปเรียนรู้ยอมรับอย่างถ่องแท้ ให้เวลาตัวเองนะคะ ให้เวลากับตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วศึกษาสิ่งนั้นอย่างแท้จริงแล้วเราจะเห็นค่ะ ว่าอะไรคือเหตุอย่างแท้จริง แล้วลงไปยอมรับเหตุ แล้วเปลี่ยนเหตุนั้นค่ะ เมื่อไหร่ที่ยอมเปลี่ยนเหตุนั้น เป็นเราอาจจะรู้สึกว่านี่มันเป็นความเคยชินของฉัน <laughs> นี่มันเป็นความเคยชินของฉัน แล้ว เราจะเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมที่จะเปลี่ยนและสร้างความเคยชินใหม่ สร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาค่ะ อย่างครูผึ้งก็ใช้มันดาร่าในการสร้างนิสัยใหม่ ใช้มันดาร่า มันเป็นเครื่องมือในการฝึก ฝืน ฝึกและฝืนตัวเองค่ะ ถ้าเราเคยลากเส้น เราชอบลากเส้นโค้ง แต่วันนี้อยากตรงไปตรงมากับตัวเอง เปลี่ยนมาวาดเส้นตรงค่ะ เปลี่ยนมาวาดเส้นตรง เหมือนสิ่งบางสิ่งที่ครูผึ้งไม่ชอบซับซ้อน ครูผึ้งก็ต้องกลับมา วาดอะไรที่มันซับซ้อน ครูผึ้งจะใช้วิธีการที่ถ้าอยากสบายเนาะ ครูผึ้งก็จะวาดเส้นตรง วาดเส้นออกไปอะค่ะ ลากแค่เส้นเส้นเส้นออกไปไม่ต้องวาดลาย มันไม่ต้องคิดเยอะ แต่เมื่อไหร่ที่อยาก จะรู้ความซับซ้อน ก็วาดลายที่มันยากขึ้นมานิดนึง เพราะอย่างครูผึ้งจะชอบวาด เอ๊ะมันชื่อว่า อ๋อ วาดลายพาราดอก ลายพาราดอกเป็นลายที่ซับซ้อน ซ่อนเงื่อนเหมือนกัน แล้วครูผึ้งก็ชอบวาด แต่ไม่ได้วาดบ่อยตอนช่วงนี้ เพราะอยากสบาย <laughs> เห็นไหม เราจะหนี เราจะหลบ เราจะแบบเลี่ยงซ้าย เลี่ยงขวา เสร็จแล้วมันก็ต้องตรงไปตรงมากับตัวเองค่ะ ด้วยการยอมรับ วันนี้เอามาฝากนะคะ กับในความซับซ้อนทุกทางเนี่ย มันมีทางไปค่ะ ยอมรับมันก่อนให้ได้ค่ะ ยอมรับแล้วลงไปเรียนรู้กับมันค่ะ ด้วยความกล้าหาญ อันเนี้ยมันดาร่าสอนให้ครูผึ้งมีความกล้าหาญเพิ่มมากขึ้นนะ เพราะว่ามันต้องใช้ปากกาลงลายเลยทันที แล้วถ้าเราไม่เชี่ยวชาญ เราไม่รู้จักลายนั้นจริงๆอะค่ะ เราจะรู้สึกความกังวล เห็นเหตุไหมความกังวลเพราะเราไม่เชี่ยวชาญ พอเราลงไปศึกษาอย่างแท้จริง เราเกิดความเชี่ยวชาญ เราได้ฝึกฝน ลงมือทำ ภาพมันก็เกิดมา ด้วยความกล้าหาญ ปมนั้นมันก็คลายออก มันมีอยู่เท่านี้เองค่ะ ชีวิตมันเรียบง่าย เราทำชีวิตเราให้เรียบง่าย ปมอะไรที่เราขยำพิมพ์ให้มันขยุบขยุยอยู่อย่างนั้นนะคะ ค่อยๆคลายมันออกมาให้มันเป็นเส้น เราจะเห็นว่ามันเป็นเส้นเดียวเราก็ได้ เราเรียบง่ายมากค่ะ วันนี้เอามาฝากสั้นๆนะคะ กับเรื่องของความซับซ้อนเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งหมดค่ะเพียงแต่คุณบอกตัวเองว่าคุณกล้าหาญที่จะลงไปยอมรับมันอย่างแท้จริงไม่ว่าสิ่งใดอะค่ะขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะตอนนี้ครูผึ้งมีเปิดคลาส Mandala Dotting นะคะครั้งนี้พิเศษเพราะว่า เป็นกลุ่มเล็กเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะในการมาเจอกันที่ Craft Time ที่ตรงซอยเย็นอากาศค่ะเพื่อที่จะเรียน dotting อาจจะมี dotting มี dotting อยู่ 2 ช่วงเวลาเป็นเวิร์กช็อปและเวิร์กช็อปช่วงสุดท้ายครูผึ้งเอามาใช้ในการทำ charity ซึ่งครูผึ้งเริ่มบริจาคภาพ เพื่อที่จะขายภาพอะค่ะออกไปแล้วเอารายได้อะค่ะอันนี้ครูผึ้งส่งภาพให้กับเขาเรียกว่าอะไรอะส่งรูปภาพให้กับ Art for Cancer นะคะกับสถาบันที่เอาภาพไปขายเพื่อที่จะเอาเงินเข้าสู่มูลนิธิของกลุ่มมะเร็ง 4 สถาบันด้วยกันนะคะอันนั้นก็เป็นหนึ่งแรงใจที่เรามาร่วมกันทำอันนี้คือ Mandala Dotting สำหรับคลาส Private ที่จะเปิดในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้นะคะถ้าใครสนใจก็ inbox มาคุยกับครูผึ้งได้ค่ะอันนี้เอามาฝากนะคะมาทำบุญร่วมกันค่ะกับ Mandala Dotting นะคะแล้วครูผึ้งก็มีสมุดภาพด้วยถ้าใครสนใจก็ inbox มาได้นะคะแล้วก็ inbox แล้ว ซื้อแล้วทักครูผึ้งนิดนึงครูผึ้งดึงเข้ากลุ่มค่ะครูผึ้งจะมีซูมแบ่งปันให้ในทุกๆเดือน วันเสาร์ที่ 2 ของเดือนนะคะเราจะมีซูมกันถ้าหากว่าสนใจก็เข้ากลุ่มนั้นได้ด้วยเช่นกันค่ะวันนี้เอามาฝากง่ายๆสบายๆแล้วก็มีความสุขไปกับการใช้ชีวิตไม่มีสิ่งใด เกินความสามารถของเราทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆการเข้ามาชม และมาเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ